สวัสดีครับเพื่อนๆก็นะฮะก็เป็นที่เรียบร้อยตัวเล่มปกพิเศษของ ครบรอบ anniversary ของAnimate นะฮะปกพิเศษของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะฮะ Komi-san ha Comyusho desu ผมไม่รู้เขา pronounce ยังไงเนาะแต่โอเค เราเรียกโฉมงามแล้วกันง่ายๆโฉมงามปกพิเศษของ Animate หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ชุดแรกที่ส่งเนี่ยมันเป็นล็อตของตัว ที่ทำออกมาแล้ว คือไม่ใช่ชุด pre พูดง่ายไม่ใช่ชุด pre ที่ว่า Animate เขาดีตอนแรกเขาปรับนะ ที่ว่าตอนแรกมีเป็น limited ขายจริงๆ คือต้องกดให้ทันซื้อจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นล็อตนี้ แล้วก็ล็อตถัดไปที่กำลังจะส่งรอบหน้าก็จะเป็นล็อตของ การ pre-order นะฮะ คงจะอีกสักพักใหญ่ๆแหละเนาะดังนั้นคนที่กดทันกดซื้อทันรอบแรกทาง Shopee ก็คุณก็จะได้ล็อตไอตัวชุดนี้มานะครับ ก็ อันนี้รู้สึกจะเป็น collect เป็นของสะสม collection อันแรกของเรื่องนี้ทีเดียวนะซึ่งหนังสือการ์ตูนนะโคมิซานเนี่ย คือดังจริงๆ น่ารัก คือน้องเขาน่ารักจริงๆ แล้วก็เมะก็มาลงทาง Netflix ด้วยเนาะเขาก็ได้เป็นกระแสค่อนข้างจะ ดีมากสำหรับเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะยังไงก็ซีซั่น2เขากำลังจะมาดังนั้นความแรงความดังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ มีต่อเนื่องแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เนี่ยเป็นของแถมสะสม ที่เป็นปกพิเศษชิ้นแรกของเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำไปก็จะมาจากทาง Animate นะฮะดังนั้นเพื่อนๆก็คงจะได้ หลายๆคนที่ตามดูเผลอๆทุกคนที่มาดูในคลิปนี้ก็คงจะ ได้กันไปแล้วแหละ ก็ ถ้าไม่ได้นี่ก็ข่าวร้ายแหละ <laughs> คือโอเค ราคานะครับ อันเนี้ยซื้อเสร็จปุ๊บ รวมส่งอะไรเรียบร้อยแล้วรู้สึกจะอยู่ที่ 110 บาท ซื้อจากทาง Shopee เนาะ110 บาท ถึงมือเลยต่อเล่มนะครับ แล้วก็คือผมก็ไม่เข้าใจนะ คือโอเค ทุกคนคือมันมีช่วง pre นะฮะอันนี้แค่เป็นล็อตแรกที่ซื้อที่ผลิตแล้ว แล้วก็ช่วง pre ที่จะทำออกมาส่งมาอีก ดังนั้นเขาเปิดให้คุณ pre เนี่ยตั้ง พระเจ้าช่วยกี่วันอะ คืออย่างน้อย 3-4 วันอะคือไม่หมดนะครับ pre นะครับนั้น pre order ดังนั้นคือใครสั่งทุกคนได้หมด ก็ผมเองผมก็ซื้อนิดหน่อยแค่นี้แหละ คือไม่คิดว่าราคามันจะไปไกล คือไม่คิดว่ามันจะแรง เพราะอะไร เพราะทุกคนซื้อได้ คือทุกคนซื้อได้อะใครใครก็กดซื้อได้เอาได้เลยอะนะจาก จาก Shopee เองอ่ะก็ ที่น่าตกใจคือราคา 110 บาท พอคนได้รับเลยเอามาวางขายเลย 700 ครับ เพื่อนๆ ช็อกไหมโคตรช็อก โอเค600-700มีคนจ่ายซื้อเลยนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่ซื้อเพิ่มอาจจะ โอเค pre ไม่ทันบ้างI have no idea คือ ไม่ทันอะไรเงี้ยคือเหตุผลหลากหลายมาก แต่แบบ คือส่วนตัวไม่ make sense มากๆ700 600-700 บาทนะฮะซึ่งก็เป็นราคาไม่ใช่เล่มเดียว2-3เล่มที่ปล่อยออกไป ก็ขายออก เสนอราคากันก็ขายออก600-700คือโอ้โหช็อกมาก แต่ต้องยอมรับปกสวยจริงๆเนาะปกสวยจริงๆ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นะครับ แต่ก็โอเคอย่างที่บอกอะ600-700ไปแล้วงง แต่ก็ถ้าคุณพลาดผมว่า ถ้าคุณพลาดยังไงคุณก็รอ เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีชุล็อต pre-order หลุดออกมาอีกเป็นล็อตเบ้อเร่อเทอเนาะซึ่งผมว่าล็อตนั้นน่ะเยอะแน่นอน ผมราคาคือไม่ควรจะขึ้นอ่ะคือมันอาจจะมี600-700ไปจนถึงเล่ม pre-order ส่งมาถึงที่คุณนะราคามันถึงจะเริ่มลงแต่ ไม่ make sense จริงๆ โอเค อ่ะงั้นไหนๆเอาเรื่องทำเรื่อง Komi-san มาแล้วก็มาดูว่าของสะสมของเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าคุณใส่สะสมหนึ่งคุณก็จะมี โปสการ์ดของรักพิมพ์ เนาะ ออกมาช่วงแรกๆเลยนะโฉมงามพูดไม่เก่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมีโลโก้รักพิมพ์เรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าหาไม่ยากนะ ไม่รู้สิตอนที่ผมหาอันนี้มีเยอะแยะ อันที่สองอันนี้ผมว่ากำลังจะเริ่มหายาก นะเป็นอะไรมันคือสติ๊กเกอร์ติดบัตรนะครับ นี่ถ้าแกะออกมาเนี่ยคุณจะเห็นไหมในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย มันจะขนาดเท่ากับการ์ดพอดีถูกไหมเคยการ์ดการ์ดนู่นการ์ดนี่การ์ดอะไรของคุณก็แล้วแต่ การ์ดเข้าประตูเฉยๆ plain plain คุณก็ซื้อคุณก็อันเนี้ยแกะติด แปะได้เนาะผมมีทำคลิปไว้แล้ว ที่คลิปเกี่ยวกับ บัตรติดสติกเกอร์สติกเกอร์ติดบัตรนะครับ ซึ่งไปหาดูได้ในคลิปเก่าๆของผม ผมว่าผมมีครบทุกมังงะทุกเล่มที่ทำออกมาเนาะที่รักพิมพ์เคยทำออกมา แถมเป็นพรีเมียมตอนขายก็ยังไงเพื่อนๆ ถ้าไม่เคยดูนั้นลองไปเปิดหาดูในคอลเลกชันของผมละกัน อันนั้นจะมีทุกสติกเกอร์เลยนะ มังงะครบ Light Novel ยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ก็แต่อันนี้สำหรับเรื่อง โฉมงามนะครับสติกเกอร์ติดบัตรนะก็จะมี 2 เล่มนี้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากฉันอยากจะมี รักเรื่องนี้มาก อยากจะ มีอะไรครบๆก็นี่เลยนะครับ เล่มปกพิเศษ แล้วก็โปสการ์ดแล้วก็สติกเกอร์ติดบัตรเนาะยังไงก็ ลุยครับ